เมื่อคืนนะทำไม Tower Defense นะมีการอัปเดตอีเวนต์อีสเตอร์กันมาทุกคน มี Easter Egg Hunt เข้ามามี Chicken Storm ที่เป็น Drill Man ที่เป็น godly เหรอ แล้วก็มีเจ้าไททัน Basket Man ที่เป็น godly เหมือนกัน มีเจ้า Shelf Speaker Man แล้วก็เจ้า Carrot Cameraman อัปเดตมีมานี้ อัปเดตเต็มก็ไม่น่ามีอะไรมากนะ มี unit ทั้งหมดประมาณ 4 ตัวทุกคน มี Godly Mythic Legend Epic จริงๆ พี่ได้อัดคลิปไปแล้วรอบนึงแต่ว่าพี่ลืมเปิดไมค์มันก็เลยต้องมาอัดอีกรอบนึงทุกคน ก็ <laughs> เสียเวลาไป2รอบเลยอ่ะวันนี้พี่มาเล่นตัวละครที่เป็นLegend กับ Epic แล้วกันเพราะว่าพี่เป็นทางการซื้อมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นไอ้เจ้าแครอทกับไอ้เจ้าบันนี่อย่างตัวทุกคนไอ้เจ้าบันนี่ไรเดอร์นะก็คือตีเป็น spawner ทุกคน damage คือ 1,500 ถึง 22,000 มีระยะวง 26 ถึง 30 cooldown 1 วิ DPS ประมาณ 1,500 ถึง 22,000 แล้วก็มีฮิตเลือดประมาณ 5,000 ถึง 30,000 แล้วก็ DPS ประมาณ 500 ถึง 1,500 ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งเลยแต่ว่ามีข้อเสียนิดนึงก็คือตัวละครคือใช้เงิน300ในการวางทุกคนขัดใจไปนิดนึงนะ แล้วก็ไอ้เจ้าแครอท Cameraman ตัวนี้คือ damage คือประมาณ 4,000 ไปถึง 30,000 ระยะวง 27 ถึง 37 cooldown 1 วิอีประมาณ 4,000 ไปถึง 30,000 ทุกคน อ่ะเดี๋ยวนี้พี่เอา2นี้ไปลองเล่นหน่อยกัน แล้วก็ Mythic กับ Godly พี่ว่าเดี๋ยวค่อยเล่นคลิปหน้าทุกคนเพราะว่าตัวละคร2นี้มัน ยังไงดี รู้สึกว่าในส่วนของรอบนี้นะไอสกุลเงินอีสเตอร์เนี่ยหรือว่าegg currency มันค่อนข้างจะฟาร์มยากทุกคน คือวิธีการฟาร์มมันมีแค่วิธีเดียวอ่ะก็คือให้เราอยู่ในเกม ในระหว่างการเล่นหรือว่าการต่อสู้ก็คือมันจะมีไข่ drop ลงมาจากท้องฟ้าทุกคนเป็นสีฟ้ามั้ง1ฟองน่าจะได้ประมาณสัก5ถ้าให้พี่เดานะเพราะว่าเมื่อคืนพี่ได้ลอง จะบอก AFK บางคนคงจะไม่ใช่เมื่อคืนพี่ได้ลองเล่นทุกคนก็คือมันมีแค่วิธีเดียวก็เลยไม่ได้มาสอนวิธีการฟาร์มก็เสียใจด้วยกันอ่ะเดี๋ยวนี้ลองเอา Epic กับLegend ไปลองเล่นดู Epic อยู่ไหนครับ Epic Legend 1ตัวแล้วก็ Epic 1ตัว Influencer 1แล้วก็ Cogwoman 1อ่ะ Cogman 1แล้วก็ราเมง1ตัวอ่ะไปทุกคนเล่นในโหมดไหนดี Toilet City ดีไหมหรือว่า Toilet Lab Toilet Lab ประกัน ไปสำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆ เช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Principal 99 นะ และยังมีบริการจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย และตอนนี้นะทาง map Toilet Defense กับ Principal 99 นะ มีระบบส่งแบบตู้จดหมายที่รวดเร็วทันใจถึงไอดีคุณภายใน 1-5 นาทีเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เล่นหมดในแม่เลยแล้วก็ auto skip wave ยาวทุกคน วางท่วมตังมา2ตัว โอเคเดี๋ยวรอเงินก่อนทุกคนแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมี Easter Hunt ด้วยใช่ไหมทุกคนให้เราหาไข่ทั้งหมด40 ฟองแล้วก็50 ฟองเพื่อได้รับ unit ไอ้เจ้าเชลกับไอ้เจ้าบิกเก็ตมั้งไอ้เจ้าบาสเกตไอ้บาสเกตแมนถ้าสมมติพี่จำไม่ผิดนะอ่ะวางเจ้าบันนี่ไปก่อนหนึ่งตัวต้นเกม แล้วก็ต้มตังหนึ่งเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่ขอเวลาว่างก่อนทุกคนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาไม่งั้นก็อาจจะได้ซื้อมั้ง เอาวางเพิ่มอีก2ตัวโอเคแล้วก็อัปเกรดมา300ดูไปดูมาเจ้าไอ้บันนี่มันก็สวยดีเหมือนกันนี่หว่าใช่ไหมมีออร่าฟุ้งฟิ้งทุกคนเป็นรูปไข่อัปเกรดเพิ่มมาครับ300 300 300แข่งกันแล้วหนึ่งแล้วก็อีก300แล้วก็อีก1,200วางเพิ่มดีไหมเนาะรู้สึกเหมือนจะเคลียร์ช้าจังเลยหลุดเข้าบ้านนะเนี่ย พี่ว่าพี่เริ่มอัปเกรดเลยกันอัปเกรดแรกนะคือเชื่อ600พันเมตรมา 2,000 เพิ่มระยะวง2แล้วก็เพิ่มเลือดอีกประมาณ 5,000 แล้วก็ DPS ประมาณ500อัปเกรดมาเลย อัปเกรดต้มตังหน่อย1,200โอเคแล้วก็อีก1,200ประมาณนี้ทุกคนก็คือมันจะมีไข่ดอกลงมาให้เราเดินเข้าไปเก็บอย่างนี้เลยแล้วก็1ฟองมันจะได้ประมาณสัก5มั้ง ถ้าสมมติพี่จำไม่ผิดนะอ่ะเดินเก็บเลยอัปเกรดแล้วกัน1,200 1,200แล้วก็หมดยังโอเคหมดละอัปเกรดขั้นต่อไปคือใช้เงิน 1,000 พันเมตรมา 11,000 เพิ่มระยะ2แล้วก็เพิ่มเลือดประมาณ 10,000 DPS ประมาณ500อัปเกรดมาเลยครับพี่น้อง ขั้นต่อไปคือใช้ 1,900 พันเมตรมา 7,000 เพิ่มระยะ2แล้วก็เพิ่มเลือดประมาณ 1,500 DPS ประมาณ500อัปเกรดมาเลย1,900โอเคทุกคนตัดแหละ damage 22,000ระยะวง32แล้วก็เลือดประมาณ 30,000 DPS ประมาณ 1,500 แล้วก็ cooldown 1วิ อ่ะไอ้เจ้าแครอทต่อเลย ใช้แครอทในการโจมตีไง แป๊บหนึ่งพี่วางเจ้าราเมงก่อนทุกคนรู้สึกว่ามันจะขยันหลับมากเลย เฮ้ย อะไรเนี่ยหลับบ่อยเกินอ่ะอัพเกียร์อะไรคือใช้เงิน400ไปเลยมา 3,000 เพิ่มระยะวง3อัพเกียร์มาเลยครับพี่น้อง ขั้นต่อไปคือใช้เงิน800ไปเลยมา 6,000 เพิ่มระยะวง3อัพเกียร์มาเลยขั้นต่อไปใช้เงิน 1,500 เพิ่ม damage มา 9,000 เพิ่มระยะวง2อัพเกียร์มา ขั้นต่อไป 2,000 เพิ่ม damage มา 11,000 เพิ่มระยะวง2อัพเกียร์มาเลยครับโอ้กระโดดต่อแหละ damage คือ 30,000 ระยะวง37 cooldown 1วิ Clockwoman อีกสักตัวหนึ่งอัปเกรดมาโอเคลดระยะในการ cooldown ไปเหลือ 0.78 วิแล้วก็ตัวนี้ก็เหลือ 0.78 วิทุกคน เก็บนิดหน่อย อ่ะโอเคประมาณนี้วิโอ้โหข้างในโคตรเยอะ แม่สกุลเงินเก็บเฮ้ยไข่ลืมไปเลยว่าในแบบมันมีไข่ไอ Easter egg hunt ใช่ไหมมีทั้งหมดประมาณ50ฟองโอ้โห ไม่ใช่น้อยๆเลยอ่ะหรือว่าเราจะไปซื้อตัวละครเพื่อมาเล่นเลยไม่ต้องหาน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะอุ้ยโอ้ดอกมาแล้ว เก็บเลยครับพี่น้องโอเค อ่ะ wave 20แล้วงั้นพี่ขออนุญาต AFK 1 wave ที่50แล้วกันมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากทุกคนไป ลืมมองจอ <laughs> แพ้เลยเอาโอเคอย่างน้อยก็เราได้2สกุลเงินในนี้มาแล้ว เอาโอเคทุกคนประมาณนี้ไปกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าอ่ะก่อนจบคลิปพี่ว่าเราสุ่มสัก1ฟองแล้วกันซื้อมาเลย ดูหน่อยสิว่าดวงของพี่จะเป็นไงแป๊บนึงมาขออนุญาต booster มาก่อน2ขวด โบสมาแล้วก็เปิดมาเลยเปิด โอเคแครอทโอ้เปิดยากอยู่เนี่ยไม่ธรรมดามันเหมือนกล่องทั่วไปทุกคนแต่ว่าก็แค่คือสกุลเงินมันเก็บยากไปนิดนึงนะเอาตรงๆเลย แล้วก็มี egg hunt ใช่ไหมตรงนี้ให้เราหาไข่อยู่ในถิ่นภาษากับในหน้าล็อบบี้แล้วก็ใน map ด้วยทุกคน ถ้าหมด50ฟองถ้าสมมติเก็บได้10ฟองปุ๊บคือจะได้เจ้า shelf แล้วก็50ฟองจะได้เจ้าไอ้ basket man อ่ะประมาณนี้ทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ฮะ สุดไม่ได้ฮะ